เอ๊ะสวัสดีค่ะทุกคน
นี่ไปไหนอะ
ก็เดี๋ยวจะไปหาหมอ
เป็นไรหาหมอ
ไม่เป็นไรนะ
เราไปทำไม
คือเมื่อวันก่อนอะไปดูคลิปของคุณหมอนัทนะ ช่องใครไม่ป่วยยกมือขึ้นใช่ไหมเป็นแพทย์แผนไทยแผนจีนเนาะ
อ่า
เขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับคนวัยสี่สิบขึ้นไปทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะอายุไม่ถึงสี่สิบก็ดูได้อย่างวัยสามสิบกว่าใช่ปะก็ก็ดูได้หรือ
กว่าเท่าไหร่
กว่า กว่าเท่าไหร่ให้แบบให้ทายแล้วกัน ให้ทุกคนแบบลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะว่าคิดว่าเบยอายุเท่าไหร่แล้วอะไรก็คือเขาบอกว่าบางทีคนสามสิบกว่าๆเงี้ยก็อาจจะบางคนมีอาการเร็วก็ได้ หรือว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยดูก่อนก็จะได้ปรับปรุงชีวิตก่อนเนาะ
อืม
จะได้ไม่มีอาการเยอะ
รู้ก่อนได้เปรียบ
ก็แต่อย่างพี่แบงก์ก็สี่สิบกว่าแล้วเนาะ
<gasps>
<laughs> เฉลย <laughs> เขาก็บอกอาการทั้งของผู้ชายผู้หญิงเลยมีประโยชน์มากนะ อย่างเช่นของผู้ชายที่ไว้จำได้เนี่ยคือว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนใช่ป่ะจะทำให้ผู้ชายเนี่ยอ้วนลงพุงมีกล้ามเนื้อน้อยลง แล้วก็มีนม
มีนม
มีนมแบบ
ผู้ชายมีนม
แบบไม่ใช่นมเหมือนศัลยกรรมหรืออะไรเงี้ย แต่จะเป็นแบบว่าเหมือนมันย้อยออกมา
อ่า
เหมือนจะไม่ใช่แบบเป็นแบบ
อ๋อมันจะแหลมแหลมแต่มันเป็นนิ่มๆ
อื้อ เออเป็นนิ่มๆอ่าเป็นนิ่มๆอะไรประมาณนี้
ใช่ไหม เหมือนไอติมโคนแต่นิ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน การที่อายุ สี่สิบอัพเนี่ย แล้วฮอร์โมนเพศชายมันลดลงอ่ะทำให้มีผลต่อการตัดสินใจของผู้ชายด้วย จะตัดสินใจทำธุรกิจใหม่ๆ ตัดสินใจเทรดหุ้นหรืออะไรเงี้ย มันจะแบบความกล้ามันจะน้อยลงเขาบอกนะ
ๆมันกลัวใช่ป่ะแล้วก็ลังเลใช่ไหม
ใช่มีความ ใช่ มีความกลัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่า
ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะมีหลายอาการเหมือนกัน เช่นแบบว่าผิวจะแห้งแบบคันง่าย เรื่องประจำเดือนอะไรเงี้ย เมนก็จะมาแบบไม่ปกติ
อืม
มาห่างขึ้นหรือว่า มาน้อยลง
อ่า
บางคนเนี่ยก็หลายๆเดือนมาที หรือว่าบางคนมาทีๆก่อนที่จะแบบว่าเป็นวัยทองอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าวัยทองอ่ะมันบางคนก็เป็นตอนแบบจะห้าสิบไปแล้วนะ แต่บางคนแบบสี่สิบอะไรเงี้ยก็เริ่มเป็นแล้ว
อืมนี่ก็เลยจะไปลองปรึกษาหมอ
ก็เนี่ยแหละเว้ยก็เลยวันนี้นะคะ ก็เลยจะไปที่ทองหล่อค่ะ เพื่อจะไปแบบว่าไปให้คุณหมอแบบเช็คเช็คอะไรอย่างงี้เนาะ เออเบยก็รู้สึกนะว่ามันอาจจะเป็นเพราะแบบเบยนอนดึกหรือเปล่า คือเรานอนครบแปดชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเราตื่นสายใช่ไหมอย่างเช่น
อืม
เราตื่นสิบโมงเงี้ยเราก็นอนแบบนอนตีสองนอนอะไรเงี้ย
มันคือนาฬิกาชีวิตปะ
ใช่ มันคือแบบนาฬิกาชีวิตมันมันเลื่อนไปมันเพี้ยนไปอะไรเงี้ย มันก็ทำให้วงจรในชีวิตเราอ่ะมันก็เพี้ยนด้วย
อืม อืม
สำหรับคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ คิดว่าแบบ ก็อย่างตอนไว้เป็นวัยรุ่นเงี้ย <laughs> อย่างตอนที่ไว้ยังวัยรุ่นอยู่เงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ
เออ
ถ้าเกิดว่าต้องทำการบ้านหรือทำงานดึกๆ แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นไปส่งหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกว่าแบบ ลุกแล้วแบบมันเพลียมันเพลียจากข้างในเลยอะคือวันนี้เราจะไปนวดใช่ไหมแต่มันจะเป็นการนวดที่แบบว่า อ่าพบคุณหมออะไรอย่างนี้ ตอนแรกไปเข้าใจเหมือนกันว่า เอ๊ะเขาบอกว่าคนถ้าเกิดเมนมานวดไม่ได้ ห้ามนวดเดี๋ยวแบบเลือดเป็นพิษเดี๋ยวเลือดมันกระจายไปทั่วตัวหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ก็แบบเออตอนแรกไปก็ว่าจะเลื่อนนัดเขาแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยสงสัยต้องรอให้แบบเมนหมดก่อนค่อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคุณหมอสามารถตรวจได้ แล้วก็มีโปรแกรมแบบเหมือนนวดประคบอะไรเงี้ยนวดกดจุดนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเมนมันคั่งค้างข้างในอ่ะ
อืม
แล้วมันออกไม่หมดพอมันออกออกไม่หมดมันก็เหมือนมีสารพิษมีอะไรตกค้างนี้ใช่ปะเออเขาก็จะมีวิธีทำให้มันแบบออกไปจนหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สุขุมวิทก็รถติดเหมือนทุกวัน
ใช่ตอนเนี้ย unlock แล้วใช่ปะรถติดมากเลยแล้วก็ถนนสุขุมวิทอะ ส่วนตัวไปไม่ชอบนะไปก็เคยอยู่บนสุขุมวิทเหมือนกันอยู่คอนโดอะไรเงี้ยแต่ไปไม่ชอบเพราะว่ามันแคบเลนอะมันแคบมากแล้วแบบว่ามีมอไซค์ตามซอกอีกอะไรเงี้ยเพราะว่ารถคันนี้คือหน้ามันกว้างมากเนาะ
สองเมตรกว่าเกือบสองเมตรสอง
เออคือคือเรานั่งข้างในอะสบายเพราะเหมือนมีโซฟาอยู่ใช่ปะแต่ว่าแบบมันทำให้ body รถอะกว้างมากแล้วทีเนี้ยแบบขับในเลนแคบๆอะไรเงี้ยบางทีมอไซค์มาเบียดมาอะไรเงี้ยเราก็แบบกังวลนิดนึง
อืม เออเหมือนนั่งโซฟานะ
ใช่ใช่นั่งสบายสบายมาก
โซฟาติดล้อ
รถอิตาลีไง
ใช่เออเครื่องหนังเขาดีไง
ใช่ คันนี้เครื่องแรงด้วยใช่ไหมที่
แรงเครื่องทำโรงงานเฟอร์รารี่
เออ อ๋อมีหน้าแล้วเสียงท่อคือเพราะมาก
ใช่
คือคันเนี้ยแบบขับในเมืองอ่ะมันมันสามารถสไลด์แซงได้ปรุดปราดนะ ภายนอกอาจจะดูแบบนุ่มนิ่มเหมือนคุณหนูเป็นกลมๆขาวๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ใช่ ออกแบบมากลมๆหน่อย
ใช่ ตัว body เนี่ยดูไม่รู้เลยว่าเปรี้ยวมาก
อืม
ถึงเวลาแบบเร่งแซงอะไรจริงๆนี่คือแบบได้ดั่งใจเลยนะ
ใช่
ข้างนอกนุ่มนิ่มข้างใน
ไหนลองสิ
ดูแยกนี้ดิ เราเป็นไฟเขียวอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละ
อยากให้ตำรวจจับได้ไหมคะ
สามแยกตรงอะไรนะพระรามสี่ตัดเข้าสุขุมวิท
สามแยกพระโขนง เออตรงที่มาจากพระรามสี่ตัดเข้าสุขุมวิทนะเวลาเราตรงไฟเขียวอ่ะจะชอบมีมอไซค์อ่ะ วิ่งตัดออกมาทุกครั้ง
ฝ่าตลอด อืม
ซึ่งแบบมันมันเป็นมาเป็นสิบสิบปีเป็นตั้งแต่ตอนเรียนอะจนถึงวันนี้ยังไม่หายมันคืออะไรเนี่ยตอนนี้เราติดอยู่ตรงเอกมัยนะคะก็ใกล้ถึงแล้วแหละเดี๋ยวทองหล่อถึงแล้ว
ใช่ เออ
แต่แบบเออโบอยากจะพูดเรื่องเมื่อกี้มากเลยเรื่องตรงแยกพระโขนงอ่ะ
อืม
คือแยกเนี้ยตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะขับรถมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เห็นมอไซค์อะพอเลนคนอื่นเขาไฟเขียวก็จะต้องวิ่งออกมาเงี้ยแล้วเมื่อกี้ไปพูดจริงๆนะว่ามันฝั่งเราอะเขียวแล้วฝั่งเราไปได้ถูกต้องแล้วถ้าบอยจะแบบเหยียบเร็วก็ได้อะแต่บอยก็ระวังอยู่แล้วไงว่า
อืม
เออแยกเนี้ยชอบมีมอไซค์หลุดออกมาเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าหากแบบถ้าเป็นคนอื่นอะเขาไม่ได้รู้ว่าแยกตรงเนี้ยมันชอบมีมอไซค์วิ่งตัดออกมาหรือว่าเขาไม่ระวังแล้วเขาชนคุณตายอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องใช่ปะ
ใช่
เออ ก็อยากให้แบบ อยากให้ทุกคนเคารพกฎจราจรนะคะ จะได้ไม่ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตเนาะ ก็ใช้ชีวิตมีความสุขของเราต่อไปอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนเลยนะ ทุกฝ่ายแหละ อาจจะบอกว่า จะบอกว่ารถคันนี้เบรกดีมาก เบรกหนึบมากนะ เป็นอะไรเอ่ย
เบรกเบมโบจานเบลเลอร์เลย
เป็นอะไรต้องถามพี่แบงค์นะมันไม่รู้เลย
เพราะว่ามันต้องหยุดม้าที่มันมีอยู่สามร้อยห้าสิบตัวในคันเนี้ย
<laughs> จำไม่ได้ คันนี้สามร้อยห้าสิบม้าเนอะ
ใช่แรงมาก
แล้วแรงบิดเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
โอ้ยแรงบิดเหมือนแรปเตอร์ห้าร้อย
ใช่ คือจะบอกว่าถ้าเป็น เอส ยู วี ที่เคยแรงสุดในโลกแล้วกันนะ
อืม
ก่อนจะมี Lamborghini ออกมา ก็คันนี้แหละ
อ๋อ
รุ่นนี้แหละ Levante แต่เป็นตัว Trofeo
เพิ่งโดนโค่นแชมป์ไปใช่ไหม
ปีก่อน
อ่าโดยอุรุส
ใช่
ค่ะก็จริงๆอันเนี้ยมีดีเซลด้วยใช่ไหมแต่คันนี้เบนซินเนาะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยรถเบนซินจะแบบว่าเฮ้ยสู้ดีเซลเลยเปล่าโอ้คันนี้แบบแซงดีมากนะนี่
แรงเอาเรื่องอยู่นะ
เป็น เอส ยู วี ใช่ป่ะรถมันสูงแต่ว่า ก็คือแบบตอนแรกก็กลัวว่าเฮ้ยรถมันจะโคลงไหมอะไรเงี้ยรถมันสูงใช่ไหมไม่กล้าขับเร็ว มันมีปุ่มเลยนะ Skyhook ใช่ป่ะ
ไอ้นี่สกายฮุก
เออเป็นปุ่มรูปโช้คอ่ะอันเนี้ยคือน้องเขาจะคิดให้เองอัตโนมัติเลยนะว่าถ้าหากว่าเราเร่งเครื่องแซงหรือเร่งเครื่องบนแบบไฮเวย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบฟู
ใช่ สี่ตัว
น้องก็จะลดตัวลงค่ะเพื่อให้แบบราบกับพื้นมากขึ้นแล้วเราก็จะแบบ มั่นใจขึ้น
ใช่
ซึ่งน่าจะแพงอยู่ <laughs> เป็นไฮดรอลิกเนาะที่เบยชอบอย่างหนึ่งมากๆของมาเซราตินะคือเสียงค่ะเสียงแตรเสียงท่อนี่คือแบบมันออเคสตรามากนะ คือเสียงแตรมันเป็นเอกลักษณ์มากแต่ไม่อยากบีบเดี๋ยวเขาด่า
อืมแต่เสียงท่อเขาแบบไอ้นี่เป็น sound เฉพาะของ Maserati เลย
อ๋อมีหน้าพอแบบพอเราฟังเสียงสตาร์ทปุ๊บเราจะรู้สึกว่าแบบหุย
คือมันต่างกับซุปเปอร์คาร์ยี่ห้ออื่นๆด้วยแหละ
อืมเนี่ย
อ่า
เราจอดติดอยู่ก็จะแบบว่าเสียงอืมมันมันมีเสียงกังวานอยู่ตลอดเวลา
เพราะเนาะ
ใช่พอมากเสียงลิขสิทธิ์ใช่ไหม เลียนแบบไม่ได้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไป เข้ามาเปลี่ยนชุดนะคะ เมื่อกี้ได้พบคุณหมอแล้ว เดี๋ยวคุณหมอจะมาตรวจร่างกายแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแบบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประจำเดือนเนาะ เออ เมน เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะมาอธิบายอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง บรรยากาศแบบเงียบสงบมากๆนะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน ชุด ที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็อันนี้ค่ะ
คันที่สี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ